ไม่ใจแก้วว่าพ้องใส นะ นาวาโลกาสนี้ลูกสิขอสาธุ ยกประวัติองค์หลวงปู่บุญตาทาวโร เพื่อน้อมอาริยบูชาเป็นแลเทศนา ขอเมตตาองค์หลวงปู่ตา ได้โปรดแม่ไป เอาไว้แก่ผู้ข้ายามในดอกว่าก่อน นั้น ขอประนมก่อนต่างโทบเทียนกันเวียนไต่ บอนใดก่อนบ่งามบอนใดก่อนบ่คองบ่มวนนวลหัว
วันนี้เป็นวัน ลอดท้องช้างเนาะพิธีทำพิธีลอดท้องช้างวันสุดท้าย
โอดอีดูสิบลานผู้ย่างตามคำสอนท่านนะ
ที่วัดสิริจันโท
องค์หลวงปู่บุญตา
ซึ่ง
ทาวโล
การลอดท้องช้างนี่ก็เปรียบเสมือน นะ
ผู้มีรัตตัญญูผู้เป็นผู้ทรงปิ่นแก้วปีโด
พระครูถาวรพัฒนคุณ นะครับหลวงปู่เนี่ย เท่ากับว่าหลวงปู่
ผู้เป็นอริยสงฆ์นะ
ได้
หกแผ่นดินพอนั้นเป็นปิ่นแก้วแววมณีสีขาด
เหยียบเจิมให้ นะครับบนศีรษะ ซึ่งถือว่าเป็นการพลิกชีวิต
พอฉลาดแต่น้อยใจละห้อยต่อพระธรร
นะ เพราะว่า พระครูทวีศักดิ์นะครับพระอาจารย์ทวีศักดิ์เพิ่นเล่าให้ฟัง
มนะ พอ มา เกิดกามแดดผู้บนคำมา
ว่า หลวงปู่เนี่ยเคยเหยียบหัวให้เพิ่น
พ่อสอสองสี่หกศู
แล้วชีวิตเพิ่นนี่ก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย
นย์ได้ยินชื่อว่าบุญตาผู้ที่เมตตา
นะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
พอเมตตาเจ้าคุณอุบาล
ก็มีญาติโยมมา
ี ประทานให
เยอะ อยู่พอสมควรแต่ก็มี
้ ในวัยเด็กนั้นบาปก็บ่ในกลัวความชั่วก็บ่มัวมอง
มาตรการ นะครับป้องกันโควิด อย่างดี นะตอนนี้ก็
คิดอยากมองพื้นผากาสาดอกยัง
คนส่วนมากก็จะไปเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มใครกลุ่มมัน
จึงได้อุปสมบทอุปชาอ่อนบวชให้
ข้างล่างก็จะเป็นการถวาย ผ้าไตรนะ
ก่อนได้ยี่สิบสองปี
อันนี้ที่เห็นนี่คืองวงช้างเนาะเดี๋ยว
มีฉายาวาทาวโล
เออ ซึ่งช้างเนี่ย
แปลว่ามันคงนั้นดอกเป็นเสือสาธุช
สามารถขยับ ขยับงวงได้ด้วย อ่าแล้วก็ขยับหูได้ด้วย
นจึงได้เอานามมาตอนนั้นดอกต่อมา
ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะก็เลย
ดัง พอได้ศึกษาได้เรียนรู
มี ผู้ที่รอล้อดท้องช้างเราก็แบ่งเป็นรอบนะ
ในของธรรมโมโทวาทาริยวัต
เป็นชุด
กันวินัย
ครอบครัว
นั้นมนุษย์โล
นะครับคณะที่มาด้วยกัน
ก
พอเสร็จแล้วเราขึ้นทีละชุดทีละคณะนะครับ
นาคำเอกพัน นะ
แล้วก็มีการท่องคาถาก่อน นะ
นาคาเบกานบุญการศึกษา จารีตประเพณีงานศิลปของถิ่นงานการช่างสอนดำมาสอนได้หน่อย
ก็มี
เสือเมตตาว่าห้อยโตจังแม่นผู้เสือสาง
ญาติโยมรอต่อแถวยาวเลย
จังแม่นผู้สืบสางมีสิบสองฟังสิบสี่ ว่าจะพี่และน้องสิไลเดิมเพียง นะ องค์หลวงปู่บุญตาผู้งามในใสดินแก้วแววมานีสีสง่าพ่อนำจำนำบทสาขยันนาดอกเพียนสว องค์หลวงปู่น้อ นำคำสอนองค์พระพุทธเจ้าจึงได้เอาว่า โอ้น้อ น้อ น้อคำสอนพระพุทธเจ้ากันเป็นนาศจรรย์ นะ พอจึงยังไปนาเรียนกรรมฐานได้สืบต่อ
เดี๋ยวเราลงไปดูจากมุมข้างล่างกันบ้างเนาะ
ตามน้อยพอศาสดาองค์เงาเพื่อกัดเก่าฟูจิเลนอันเป็นเหตุวัฏฏะ นอันว่าไปสงสารนี่เป็นนาละนายใจ
ก็จะทำการเดิน
สายกรรมฐานใดๆพอก็ไปศึกษาพอได้ไปเรียนรู
วนขวานะ สามรอบ สามรอบ <laughs> พระอาจารย์บอกว่าเหมารวมไปเลย
้ สายหลวงปู่มันสายเจ้าก็คุณอาจอาสภามหาเถรหลายสำนักแต่บำเพ็ญบ่มพอได้เรียนรู้
สามรอบยี่สิบบาท
พอเป็นผู้แก่ตนแล้วพอเป็นผู้แก่ตนแล้วจึงได้ออกธุดงค์มาไปตามกาเมภาวนาเนื้อสายลำด้านหกเหือสัตว์ป่าดอกไฟโส
ซึ่ง ที่อยู่ด้านบนนะครับก็มีหลวงปู่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ
น บอนได้ปราศจากคนสงบวิเวกอิงมาบูดันดอกฟันฝ่าความเป็นจริงเราอริยสงฆ์ก็ปฏิบัติน้อ
ซึ่งเราได้ อัญเชิญหลวงปู่เนาะตั้งแต่ตอนอยู่ข้างในโบสถ์นะจนขึ้นมานี่ด้วยบนหลังช้างนะครับด้วยเรือทอง
เช่นดี
เรือทองลำนี้
เหตุจังสีพอได้เพียงขามันกิเลสา
นะ ซึ่งเรือลำนี้นี่เป็นเรือ
เอาให้มันตายสายาสิมาเกิดอีกตั้งแต่พอปีชีวิตนั้นนักหลายปีดอกเต็มตายใจก็ค่ายไม้มันฟันขาดอกมูมา
ตอนนี้เปลี่ยนจากเรือกลายเป็นที่ เทศแล้ว เรือลำนี้เป็นเรือที่หลวงปู่สร้าง นะครับ ด้วยตัวท่านเอง นะ
นนะกิเลสตายลงไปแล้วใจบ่ขอแผ่วมุ่งสู่นิพพานังปาละมังสุขังกิเลสตายกันไว้สิ้นนั่นละนา
ญาติโยมก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วในวันงานเนาะ สำหรับใครที่อยากจะดูว่า
สามกายโย
จะทำการประชุมเพลิงยังไงนะครับก็เดี๋ยวต้องมาชมด้วยตัวเอง เพราะพระลูกวัดก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมาโดยรูปแบบไหนนะ ในวันที่สิบสาม เวลาสิบหกนาฬิกาณวัดสิริจันโทนะบ้านหนองไหล
เอาลานต่อไปนี
ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น้ เรือบุญู
ล กสิขอบรรณนา
นะ ในธีมในงานที่จัดมาก็จะเป็นธีมของ
เว้าจากสำเนา ว่าเพื่อประกาศในหู
เมนปันสุข
สัน ทานผู้สู่ค
ซึ่งบนเรือนี่ก็จะมีขนมมีมาม่านะครับข้าวสารอาหารแห้ง
น นะ บ่โดนนานนาสิบเจ็ดพรรษา
ทุกๆอย่าง เท่าที่มีอ่านี่หันหลังมาก็เจอเลย
หากบ่โดนนั้นในห้าสิบเจ็ดพรรษาเขาโยมสตาเจ้าบ้านนิมนต์บ่ทานหลวงตา
อันนี้วันงานก็จะเอาไว้แจก นะครับ ส่วนตัวนี้ไมโลอะไรหยิบกันได้
ตัวมีน้ำแก่กายมาคุมดอกวันวาง
หยิบกันได้เลย
เจ้าบอกคุณอุบาลีมหาเถรก็เห็นชอบด้วยเป็นเจ้าพัฒนา
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
นะ
ซึ่งที่เห็น
อยู่ดงน้อ
ห้อยห้อยอยู่ตรงนั้น
อยู่ดงน้อเจ้าความมีน้ำว่าวัดสิริจันโทดอกโยมเอ
เออ อันนั้นก็ไม่ใช่ดอกไม้หรืออะไร แต่มันคือ มันคือซองกาแฟนะซองไมโลต่างๆ
ยขึ้นตำบลหนองขอน
เอามาทำให้เป็นดอกไม้แล้วก็มาปักนะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลเด้อพี่น้อ
วันสุดท้ายของงาน
งให้จำไว
ญาติโยมก็ สามารถ หยิบกลับบ้านไปด้วยเป็นของที่ระลึกภายในงาน
้ ตัว สุคนในจำไว
เนาะเป็นทาน จากหลวงปู่ด้วยนะครับ
้
ส่วนด้านล่างก็จะเป็น
ตัว สุค
ผักสลัด
นน้
อันนี้ก็สามารถนำกลับไปทานได้
อยน้อนน้อย
ดอกไม้สามารถเอาไปไหว้พระได้นะ
น้
ก่อนเริ่ม
อ
ประชุมเพลิงนะครับในวันที่สิบสาม
สาธุชนได้เรียนรู้กรรมฐานได้เศร้าคำอริยสงฆ์ทรงธรรมน้ำหลวงปู่บุญตาทาวโล
ส่วนตอนนี้นะญาติโยมก็ ทำการ ถวายผ้าไตรนะ
ลูกนี้มา
ด้านหน้าของ
เป็นแก้วหน่วยมณี
ช้างนะครับ
เป็นผู้มีบารมีหล่นบารมีธรรมได้ไหมแม่
ส่วนข้างบนก็ทำพิธีการลอดท้องช้าง
น้องโยมเอ๋
นะ วันนี้ก็ไฟแสงสีเพิ่งมาลง
ยแนะนำลูกศิษย์บอกการบ่ให้ประมาทในธรรมโอวาทพอสอนนอตอกย้ำจำอยู่เสมอ
แล้วเสียงที่เราได้ ฟังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ
โอวาทหลวงปู่นอตอกย้ำยังจำได้อยู่เสมอ
เป็นการแหล่ สดๆเลยแต่เดี๋ยวผมยังหาตัวพระครูไม่เจอ
กรรมพายุกะจังอยู
ไม่รู้ว่า
่ กรรมพาไป
ท่านไป
กะสิตายถึงดอกบ่เหลือ
เทศอยู่ตรง ซุ้มซุ้มไหนนะครับเพราะว่าจะมีซุ้มไม้ไผ่
เก็บประการหนึ่งสู่จงเชื่อ พวกมีผู้มีศีลเสมอกันว่าดีก็ดีทอกันนะสัวก็สัวทอกันตกลงสามอย่างนี้อยู่น้ำกันได
อย่างที่บอกว่าช้างขยับได้
้ วันเดือนปียา
นะเดี๋ยววัน วันงานน่าจะได้เห็นกันว่าขยับได้ยังไง
หลายวัน นา หลายปีได้เคลื่อนใหญ่หลายพ่อสอดอกคนผ่านนักกรรมฐานแก่กาสังขารอ่อนดอกอ่อนลง
ด้านหน้า เผื่อญาติโยมจะอยากมากัน
เกียบอริยสงฆ์องค์หลวงปู่
อันนี้ก็บริจาคเข้ามากันนะ
ตา
มีทุกอย่าง
ทาวโล
ข้าวสารปลากระป๋องนะทุกอย่างเอามาตกแต่ง เรียง
ลาคุณดอกคุณคำนะเหยียบแม่น้ำไหลไปนาบ่เต่าเพื่อนนอสังขาร
นะ อันนี้ก็ญาติโยมมาถวายพระไตรนะมากราบ หลวงปู่
เออ
ทางด้านหน้านะ อันนี้ก็เป็น ดง เป็นสระบัว นะของหลวงปู่
บ่อาจเกินเกินนุ่มนะบ่อาจเกินขึ้นนุ่มดอกแห้งดี
นี่เลย มีน้ำด้วย
อาทีลังวัตยังกายโย
ข้างบนก็จะทำพิธีไปเรื่อยๆนะจนกว่าญาติโยมจะกลับกันหมด
ว่า สังขารนอ บ่อาจยังดังต้นไม้และต้นเฟือนดังมีแต่ผู้เปื่อยบ่เฟือนไปหา
เอาละก็เป็นอันสมควรแก่เวลาแล้วนะ
บ่ฟั
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้
ง
จะมีพิธีอะไรนะก็ติดตามกันได้
นะ เหตุดังนั้นองค์หลวงปู่บุญตากายาสังขารได้พายฟังนั้นลงแล้ว
ในทางเพจ ของวัดสิริจันโทนะก็ กดไลค์กดแชร์กันได้
ของกะวันที่สี่เดือนพยพ
อ่ะสำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้กันก่อนเจ่ริญสุขสวัสดี
ศ สองห้าหกสี โอ้